แล้วผมก็กลับมาอีกครั้งแมป Fisch นั่นเองนะครับผมจากคลิปที่แล้วก็ได้ไปทำการตกมานะครับแต่ก็ได้มาแล้วผมเจ้าตัวที่เรากำลังตามหานะครับมันชื่อว่า Northstar Serpent นะครับผมนี่ครับ ตัวโคตรใหญ่นะครับอันนี้ซูมแทบไม่เห็นหน้าเขาเลย <laughs> โอ้โหไม่เห็นทั้งตัวนะครับเดี๋ยวไปหาจุดก่อนแล้วผมก็ได้ทำการซื้อมานี่มาด้วยนะครับผมนี่ครับเป็นตัว game pass นะครับเรียกเรือที่ไหนก็ได้นะครับผมแล้วก็ได้ซื้อตัวเจ็ตสกีมาด้วยนะครับนี่ครับ snowmobile ครับผมเจ็ตสกีนี่โคตรเท่ครับความเร็ว200นะครับสูงสุดนะที่จะต้องขึ้นมาบนเรือเพราะว่าถ้าเราจะซูมให้ไกลนะครับเราต้องขึ้นมายืนบนเรือแล้วก็นี่ครับถือเห็นไหมจะซูมไกลขึ้นนะครับนี่ครับคือเจ้า Northstar Serpent ครับหน้าตาน่ากลัวมากครับมีเขานะครับมีสีตานะแล้วก็มีหนวดอยู่ข้างๆนะครับตัวเป็นดำทองนะครับสวยมากแล้วผมได้มาอีก2ร่างนะผมก็คืออีกตัวหนึ่งก็คือเป็น Amber นี่ครับอยู่ในอัมพันธ์เลยนะตัวนี้แล้วตัวหนึ่งก็คือจะเป็น Sparkling ครับผมก็จะมีความเรืองแสงเพิ่มขึ้นนะครับสวยมากน้ำหนักของเขาคือเฉลี่ยอยู่ที่ 17,000 นะครับผม 15,000 ถึงประมาณ 20,000 ซึ่งก็ Lord of the Deep เราสามารถตกได้นะครับแล้วก็ส่วนวันนี้นะผมที่เราจะทำก็คือไปเปิดกล่องของขวัญที่ผมฟาร์มมาตลอดทั้งวันนะครับผมฟาร์มตั้งแต่เช้าเลยนะครับผมซึ่งได้มาค่อนข้างเยอะนะครับนี่ครับเยอะมาก <laughs> Supreme ได้มา93ครับ Union ได้มา93เหมือนกันแล้วก็ Basic ได้มา124ครับนี่เยอะสุดๆเดี๋ยวเราจะเปิดดูนะเราจะได้อะไรบ้างนะครับซึ่งเมื่อคืนก็ได้เจ้า <laughs> Treasure Map มาเยอะเหมือนกันนะครับเดี๋ยวนี้ต้องหาวันไปทำบ้างแหละนะครับส่วนใหญ่กดได้ก็จะเป็นตังนะครับผมแล้วก็เป็นตัวของปลาต่างๆนะครับเนี่ยต้องดูจากข้างบนเอานะว่าได้อะไรไม่แน่ใจว่าจะมีโอกาสได้เจ้า Northstar Serpent หรือเปล่านะครับกดไปเรื่อยๆครับน่าจะโอกาสได้น่าจะยากอยู่นะรวมกันนี่คือกล่องของขวัญรวมกันก็ประมาณ300กว่ากล่องเลยนะครับกดรัวๆครับกดไปเลยเดี๋ยวค่อยมาดูทีเดียวเรียบร้อยครับดูซิได้อะไรบ้างโอ้โคตรเยอะคุกกี้ได้มาเต็มเลยครับนี่เต็มเลยได้มาบ้างไหมเจ้า Northstar ไม่ได้ครับโอเคแต่ได้ของเยอะอยู่นะพวกนี้ก็เอาไปขายได้นะครับถ้าไม่ใช่พวกตัวแปลกๆถ้าเป็นตัวแปลกผมจะเก็บเอาไว้นะผมเนี่ยครับหลายๆตัวผมก็จะเก็บเอาไว้ Union ครับผม Union Preset ได้ตังค์เยอะขึ้นครับได้ Enchant Relic ด้วยเมื่อกี้เห็นไหมเฮ้ยอันนี้มันกล่องฟาร์ม Enchant Relic ได้เลยนะครับโอ้เนี่ยแหละของดีครับโอ้โห Enchant Relic เด้งรัวๆเลยโอ้โหเนี่ยแหละอันนี้คือเอาไว้ฟาร์ม Enchant Relic ได้เลยครับ โอ้โหได้ตังค์ไปเยอะมาก Enchant Relic เราได้มาเท่าไหร่เนี่ย Enchant โอ้โหตอนนี้มันอยู่ 44 มี Silver มาครับ Negative ครับ Albino โอ้เฮกเต็มตัวเลยครับทีนี้ ของโคตรดีอันนี้ แล้วก็เจ้า Northstar มาไหม ไม่มา อ่ะทีนี้ครับ กล่องสุดท้าย ก็คือกล่องของ Supreme ครับ นี่เลย จำนวน 93 กล่อง มากดดูครับว่าโอกาสได้อะไรมั้งแต่พูดในรอบหนึ่งรอบละ500นะ โอ้โหวันนี้ของดีครับ Enchanted Relic มาแล้ว Enchanted Relic ครับเป็นหลัก จะมีโอกาสได้ง่ายขึ้นนะ ดูจากสภาพนะครับ ก็ได้เงินทีนึงตั้งแต่500จนถึง700นะครับ โอ้โหอ่ะรัวเลยกัน จะดูนะครับว่าได้อะไรมาบ้าง ตังโคตรไหลมาเทมาครับ นี่ครับ เรียบร้อย มาเช็ค Enchant Relic ก่อน ได้มาเท่าไหร่ Enchant Relic โอ้โหอันนี้ขึ้นมา58โอ้โห เยอะจัด แล้วก็พวกพาเหมือนจะมีตัวแปลกๆไหม อันนี้ไอซ์ครับ ไม่ใช่ เหมือนจะไม่มีตัวแปลกๆนะ ใช่ครับ ไม่มีตัวแปลกๆ หลักๆก็คือจะเป็นเงินนะครับ แล้วก็ปลาจำนวนมากเลย อ่ะทีนี้ครับ ตัวไฮไลท์ของเรามีไหม ไม่มี ไม่ออกนะครับ ในกล่องนี้ โอเค แสดงว่าในกล่องนี้ไม่ออกมาแต่เราลองขายดู เมื่อกี้เราได้มาประมาณ100,000เลยนะ จากการเปิดกล่องประมาณ300กล่องนะครับ แล้วขายปลาทั้งหมดครับ จะได้มาเท่าไหร่ โห ค้างเลยครับ <laughs> คนขายคำนวณนานเลยทีนี้ ได้มา 50,000 ปลาโซนนี้ไม่ค่อยจะแพงเท่าไหร่นะครับ เอาจริง แต่ถามว่าตกเวลได้ดีไหม ดีมากครับ ตอนนี้เวลผม302แล้วนะ ขึ้นมาเป็นเวล300นะครับ ส่วนนี้ Santa Quest เนี่ย อีกตั้ง2วันนะผมไม่แน่ใจว่า จะต้องเอาคุกกี้มาให้เขาหรือต้องเป็นของของขวัญ ถ้าของของขวัญอีกนี่ผมเซ็งเลยนะ <laughs> ต้องมานั่งหาใหม่นะครับ อ่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะมานั่งสุ่มเจ้า Northstar นะครับ หาร่างแปลกๆของเขาเพิ่มดูดีกว่า เพราะตอนนี้ของผมมีร่างที่เป็นธรรมดานะครับ ร่างธรรมดาก็จะเก็บไว้แหละนะครับ แต่ผมรู้สึกว่าถ้าเกิดเก็บก็เก็บให้เป็นร่างพิเศษไปเลย ผมก็ซื้อ game pass นี้ไปเลยครับ <laughs> ในการเปลี่ยนเขาได้นะครับ ได้ครับ จะได้ไม่ต้องไปหาคุณป้านะ ต้องรอให้นิ่งนะครับผม เฮ้ย เป็น big โอ้โห 28,000 อุ้ย ตัวใหญ่มาก มองไม่เห็นตัวเลยตอนนี้ อุ้ย เนี่ยแหละ <laughs> เนี่ยแหละ เนี่ยแหละ ได้เลยครับ big โอ้โห น้ำหนัก 28,000 ครับ ตัวโคตรใหญ่ เนี่ยมันซูมออก ไม่ได้นะครับ ได้แค่นี้จริงๆ ไม่เห็นหน้าเขาเลยอ่ะ โอ้โห ตัวโคตรใหญ่ครับ ใหญ่มาก ไม่กี่ทีได้เลยครับ ตัวนี้ทำอะไรต่อดี <laughs> ทีนี้ไม่รู้จะทำอะไรต่อดีนะครับ ตอนนี้ผมกดไปก่อนหน้านี้นะครับ ผมกดไปได้เป็น ตัวเบ็ด อันนี้ไปแล้วนะครับ ฝั่งนี้ที่เป็นสีทองมาแล้ว ซึ่งผมยังไม่มีตัวเบ็ด <laughs> ผมต้องการอันนี้ครับ Abyssal อันนี้นะครับ 7.04 นะครับ อ่ะเอามาสัก2เดี๋ยวดูซิจะได้ไหม ผมกดไปหลายอันแล้วนะ แต่ส่วนใหญ่มันเป็นเบ็ด craft นะครับ แล้วประเด็นคือมันได้ซ้ำได้ด้วยไง ตาลายไปแล้ว อ๋อ Tempered Tide Rod ซิปไทรอตมันเบ็ดอันไหน มีหรือยัง เนี่ยพอมันเป็นเบ็ด craft ทีเนี้ยไม่ได้ครับ ไม่มี เห็นไหม <laughs> เออ ไม่มี อ่ะ อีกกองนึง ไปครับ แต่กดทีนึงได้ 40,000 นะ ได้คืนมาตั้ง 40,000 นะครับ แต่ถ้าเกิดไม่ใช่ที่เราต้องการก็จะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ เฮ้ย โอ้โหยากอ่ะ เอออ่ะ เอามาสักอันดิ <laughs> สักอันหนึ่ง แต่ที่ต้องการคือ <laughs> Lord of the Deep Skin Lord of the Deep วันนี้จะได้ไหม Lord of the Deep Lord of โอ้โหเลย เฮ้ย Tempest <laughs> ไม่บี คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรเยอะนะครับ เพราะว่าตัวอัปเดตหลักๆ คือจะเป็นตัวของ quest ของซานตาคลอสนะครับ ซึ่งมาอีก 2 วันนะครับ ผมต้องรอกันก่อนนะครับ แล้วก็ยังไงถ้าชอบคลิปนี้นะ ผมก็กดไลค์กด Subscribe เพื่อจะให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะผม สวัสดี บ๊ายบายครับ
鹿の子のこのここしたんたん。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 